สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่อิ่นอ้อยเช่นเคยค่ะ จะไปไหนเสียไม่ได้ วันนี้มาอยู่ที่สมุทรสาครนะคะ ที่นี่สมุทรสาคร ก็จะมาที่วัดท่าไม้นี้เลยนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเข้ามาบริเวณวัดท่าไม้แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่อ้อยก็ได้ถ่ายบริเวณหน้าพระอุโบสถนะคะ ก็วิวบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ ลมเย็นนะคะ เพราะมีต้นไม้แล้วก็ลมพัดโกรก มีจุดพักผ่อนมุมเล็กๆ ให้ถ่ายรูปนะคะ จุดเช็คอิน ที่นี่สมุทรสาครวัดท่าไม้นะคะ พี่อ้อยก็ได้มายืนถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกในคลิปน้อยๆของพี่อ้อยด้วย อันนี้พี่ก็ถ่ายหน้าพระอุโบสถให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปบนข้างในพระอุโบสถนะคะ ก็จะถ่ายข้างนอกเข้าไปแล้วก็พากันไปเดินใต้ชั้นล่างของพระอุโบสถ3รอบนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะเพื่อนๆ ก็จะผ่านองค์พระปู่ฤาษี <coughs> โอ้ย คันคอเพื่อนๆขอโทษขออภัย แล้วก็จะถ่ายรูปใต้พระอุโบสถก็ประมาณนี้นะคะ แล้วต่อมาก็ได้ขึ้นมากราบพระขอพรแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เพื่อนๆ แต่เพื่อนถ่ายให้ดันรูปพี่อ้อยก็ดำปื๊ดปือเลย มองไม่เห็นหน้าหน้าก็ดำปื๊ดปือแต่ไม่เป็นไร พระอุโบสถก็พระนอนนะคะ องค์พระนอนแล้วก็งดงามมากค่ะเพื่อนๆ พี่อ้อยก็ได้กราบสาธุสาธุแล้วก็ขอพรองค์พระแล้วนะคะ แล้วก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยค่ะ พี่อ้อยว่างดงามที่สุดเลยนะคะ ขึ้นมาบนพระอุโบสถอ่อนช้อยลายไทยนะคะ ก็เป็นพระอุโบสถที่สร้างขึ้นแบบว่าได้งดงามมากๆเลยค่ะ มีโคมไฟนะคะทำให้สว่างไสวมองเห็นรูปเหล่าเทวดาในต้นเสานะคะ ก็สวยงามมากองค์พระประธานก็งดงามมากนะคะเพื่อนๆ พี่อ้อยก็จะขอปิดคลิปด้วยพระอุโบสถที่สวยงามของวัดท่าไม้ตรงนี้นะคะ ก็ได้กราบพระขอพรเรียบร้อยแล้ว ก็จะพากันเดินทางไปชมสถานที่อื่นต่อนะคะ พี่อ้อยก็จะขอปิดคลิปลงด้วยกราบพระที่พระอุโบสถวัดท่าไม้นี้นะคะ เราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจและกดติดตามให้พี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ